สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าซาคอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อือหือ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พฤษภ
พฤษภหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะจะแม่นยำมากๆค่ะ
อ่า
โอเคค่ะเรามาดูกันเลย
มาเลยค่ะคุณพฤกษ์ที่เดือนนี้เนี่ยนะอยู่ที่ไหนเนี่ยรายงานตัวด่วน <laughs> เพราะอะไรเพราะเดือนนี้เป็นเดือนปุตะ
นี่ <laughs>
<laughs> สงบ <laughs> ปุตะคืออะไรคะอาจารย์ปุตะเป็นเกษตรแบบนี้ด้วยเนี่ยนะมีเสน่ห์มากปุตะเป็นน้องปัตตานีค่ะ
ค่ะ
เป็นน้องปัตตานีที่เราต้องบอกว่าคนโสดมีโอกาสมีลุ้นมากๆแล้วเขาเรียกได้ว่าใครก็แล้วแต่ที่โสดอยู่เดือนนี้เป็นเดือนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีกำลังใจขึ้นมาแล้วแล้วเดือนนี้นะปุตะเป็นเกษตรอยู่ทั้งเดือนแล้วไม่ไปไหนด้วยเราบอกเลยเพราะฉะนั้นเดือนนี้คนโสดมีเฮนะ
คือเดินไปไหนนี่คือคุณจะโดดเด่นกว่าใครเลยล่ะ
ใช่นะเรามาเริ่มกันในวันที่3กันยา
ค่ะ
3กันยาดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะแค่วันที่3เนี่ยคุณก็รู้สึกไม่ว่างแล้วแล้วพิมพ์จะหาคุณเจอไหมเนี่ย <laughs> คุณไม่ว่างแล้วเนี่ยเพราะสหัชชะของคุณเนี่ยเจอดาวเกตเข้าไปก็คือว่ามีความเขาเรียกว่าวุ่นวายมีอะไรก็ไม่รู้ติดต่อ
<laughs> มีกิจกรรมเยอะเหลือเกิน
แล้วก็นัดซ้ำนัดซ้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยซ้อนเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะเขาเรียกว่ามีการนัดอะไรก็แล้วแต่มีการนัดหมายแล้วก็มีการรีไว้กันคือเรียกได้ว่านัดคนนี้ไว้แล้วก็ผิดแผนแล้วก็ไปนัดคนนั้นซ้ำแล้วก็เหมือนกับตัวเองก็นะรีเช็คไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันจะทันไหมเนี่ยฉันจะไปตรงนี้ทันไหมหรือฉันจะคุยตรงนี้แล้วไปตรงนั้นอีกคือมันเหมือนซ้อนแผนไปหมดเลย
<laughs> คือเวลามันอาจจะไม่ได้อำนวยเท่าไหร่
เหมือนยุ่งมากตอนนี้เราบอกไว้ก่อนคุณจะได้ไปเขียนตารางเอาไว้เนี่ยมีสมุดโน้ตนัดส่วนตัวเลยว่าจะอะไรยังไงจะได้ไม่ผิดแล้วพยายามเรียกชื่อให้ถูกด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวนัดผิดคนนะจะบอกให้
ค่ะ <laughs> เขาไปเรื่องงาน
<laughs> จริงเหรอ
<laughs>
<laughs> แล้วพอมาวันที่6กันยา
ค่ะ
ดาวอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะเมื่อกี้บอกว่าไปเรื่องงานนี่อังคารปัตตนิปุตะคุณอ้อยจะแก้ตัวว่ายังไง
<laughs> งานจริงหรือเปล่า
ก็นั่นนะสิเริ่มไม่มั่นใจแล้วใช่ไหมคือปัตตนิปุตะเนี่ยนะคนโสดเนี่ยวันที่อะไหร6กันยานี่ ลุ้นกันตั้งแต่ต้นเดือนเลย ปัตตนิปุตะหรือนัดไปเรื่องงานคุณเนี่ยนะไปเรื่องงานแล้วคุณได้ลูกค้าใหม่
อืม
คุณได้ลูกค้าใหม่คุณได้ connection ใหม่หรือคุณได้ใครใหม่ๆรู้จักใหม่ๆน่ะแล้วนำมาซึ่งลาภผลรายได้ด้วย
ช่วงนี้มีเสน่ห์เกินห้ามใจ ลูกค้าใครก็เกินห้ามใจอยากจะซื้อกับคนนี้
แล้วเราจะบอกว่าดาวปุตะที่เป็นเกษตรเนี่ยนะทำให้ตัวคุณเองเหมือนไปขออะไรใครในช่วงวันที่6กันยาเหมือนขอความช่วยเหลือน่ะขอความช่วยเหลือใครตอนนี้ก็ได้ผลดีเกินคาดด้วย
เอ็นดู
หรือจะดู
ถูกใจ <laughs> เอ็นดูถูกใจชอบอกชอบใจ
เหรอไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย
อื ม
<laughs> นะแล้วพอไปวันที่6กันยา6 กันยาดาวศุกร์ดาวประจำตัวเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริแล้วเป็นเกษตรเอาละสิตอนนี้บ้านช่องไม่อยู่แล้วมั้งอริคือความพยายามความเหนื่อยยากมันเหมือนตัวเองที่ผ่านมาถ้าว่างนะถ้าว่างมากหลังจากวันที่อะไร8กันยาไม่ว่างแล้ว
<laughs> อือหือ <laughs>
เพราะว่าเหนื่อยมากเพราะอริเนี่ยมันเหมือนมีอะไรร้อนๆเข้ามาอะไรด่วนๆเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาตอนนี้แล้วทำให้ตัวเรารู้สึกเหนื่อยและเพลียกับมันมาก
อืม
รู้สึกแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันต้องทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอฉันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นตลอดเวลาเลยเหรองานมาเยอะมาก
คือกิจกรรมมันมีเยอะๆๆๆต่อเนื่องมาไง
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ย เริ่มเหนื่อย
แล้วนี่นะคุณอ้อยไม่ได้เหนื่อยเรื่องไหนเหนื่อยเรื่องชาวบ้านด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวเพราะอะไรเพราะกรรมม้าของเขาเนี่ยมาทับตัวเรารู้อยู่แล้วแหละงานเขาหนักมากแล้วงานเขาดีมากเพราะเขามีพระพี่เลี้ยงดีอย่างดิฉันอย่างงานเขาดีมาตลอดเลยคนอื่นไม่มีงานไม่มีเงินเขามีงานตลอดไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ขายของได้มั่งไม่ได้มั่งแต่เขานี่ได้ดีตลอด
ค่ะ
เราต้องบอกว่าดีมาตลอดเนี่ยเหนื่อยเรื่องงานเหนื่อยเรื่องคนในครอบครัวคนในบ้านแล้วยังเหนื่อยเรื่องชาวบ้านอีกเนี่ยศาสตร์ช้าเป็นดาวเกตเราถึงบอกว่าเหมือนเขาเป็นคนของสังคมนะในเวลาเนี้ย
อืม
จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณพยายามรู้จักคนให้เยอะเพราะว่าคนเยอะๆเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีโอกาสและแนวทางดีๆในอนาคต
ใครๆก็อยากคุยด้วยอยากปรึกษาอยากจะเอ๊ะจะทำยังไงดีไม่รู้จะถามใครถามคนนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
<laughs>
เหมือนรู้ดีเลย <laughs> แล้วพอมาวันที่17กันยาดาวอาทิตย์
ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะไอ้ที่จัดของใหญ่ไปตอนเนี้ยขออีกได้ไหมนี่
<laughs>
มาอีกแล้วว่านี่จัดไปเนี่ยกินใหม่ยังไม่อยู่ปฏิแกะออกหมดยัง
แก้เหนื่อยไงแก้เหนื่อย
พันธุปุตะโอ้โหเขาอะนะมีความอยากได้ของใหญ่อีกแล้วไอ้ที่จัดไปเนี่ยเหมือนกับยังไม่ได้แกะก็มีอะไรก็มีตอนนี้ก็อยากจะได้อีกหรือปรับปรุงซ่อมหน่อยหรืออะไรแบบนี้คือจังหวะเนี่ยจัดรถมาคันหนึ่งช่วงก่อนรู้สึกไม่ถูกใจไปเปลี่ยนล้อมา
อืม ค่ะ
ช่วงนี้ไปทำสีล้อซะหน่อยหรืออะไรแบบนี้ไปทำสีแม็กหรือไปเปลี่ยนแม็กใหม่อีกหรือไปเปลี่ยนยางอีกหรือไปทำอะไรข้างในอีกหรือไปตกแต่งอะไรก็ไม่รู้อีกคือมีความร้อน
มันจะต้องมีเหตุให้ทำโน่นทำนี่ตลอดในช่วงเวลานี้
มีเขาเรียกว่ามีความร้อนมีความร้อนมากรู้สึก
อืม
อะไร
<laughs>
<laughs> รู้สึกอยู่ไม่เฉยอะไรเงี้ยอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรืออยู่บ้านนะอยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่ว่างๆเลยนะก็ทำนู่นทำนี่แต่งนู่นแต่งนี่หานู่นหานี่ทาสีเองก็ได้ฉันทำนู่นทำนี่ก็ได้ฉันอะไรคือไปเรื่อยอ่ะ
ค่ะ ใช้เวลา work from home ไง จริงๆก็ไม่ได้ว่างหรอกแต่ก็คืออยากจะทำไงเห็นแล้วแบบอุ้ยไอ้นี่มันเคยอยู่อย่างนี้มานานแล้วมันขัดหูขัดตาตอนนี้ก็ทำโน่นทำนี่ไปซะ
อะไรแบบนี้เช่น ถ้าคุณอยากชอบต้นไม้ใช่ไหมคุณอ้อยชอบต้นไม้อยากจะปลูกต้นไม้โอ้โหไปดูอีกทีสิพฤษภบ้านคุณเป็นป่าเลย <laughs> คือทำจนเต็มไปหมดอ่ะ
ก็เนี่ยอ้อยเป็นพฤษภคือตอนนี้คือปลูกต้นไม้เยอะมากเมื่อวานก็คือกวาดใบไม้จนตอนตี 3
นี่แหละเราถึงบอกว่าจังหวะคือเขาอ่ะเป
เป็นช่วงที่แบบรักธรรมชาติรักปลูกต้นไม้
็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนดื้อมากนะคุณพฤกษ์เนี่ยของดิฉันเนี่ยเป็นคนดื้อมากเลยคุณอ้อยเวลาเขาชอบอะไรนะเวลาเขาอยากทำอะไรเนี่ยเขาจะทำทำทำ
ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้ไม่ว่านะทำมากทำมากกว่าชาวบ้านเขาคือชอบต้นไม้เนี่ยปลูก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 หันไปดูอีกที2
ใช่
เดือนบ้านเป็นป่าแล้ว
คือถ้าสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะศึกษาหาความรู้แล้วก็คือใช้คำว่าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ตรงนั้นให้ดีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องที่มันไม่ดีมันก็คนละอย่างแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ที่จะทำให้เป็นอาชีพหรือว่าเป็น
เต็มไปหมด นี่ รายได้ได้
เขาเรียกว่าเป็นรายได้อะไรได้เลยนะให้สังเกตดูสิ่งที่คุณถนัดความสามารถพิเศษของคุณตอนนี้มันคืออะไรอยากทำอะไร
ใช่ไง เนี่ยแล้วเราดูนะอริก็เป็นเกษตรนะปุตะก็เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดใหม่ๆแนวทางใหม่ๆของคุณคุณพยายามเนี่ยมันจะนำมาซึ่งลาภผลรายได้
สังเกตดีๆ
เราถึงบอกว่าตอนเนี้ยคุณพฤกษ์เนี่ยนะเขาเป็นคนที่มีความคิดจินตนาการเนี่ยก้าวไกลและจินตนาการเขาดีมากแล้วปีนี้สังเกตนะการเงินของเขาไม่ค่อยเสียดาวพุธเนี่ยนะตอนนี้มาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะและสัมพันธ์การเงินด้วยการเงินเดือนนี้คุณไม่เสียเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะคุณคิดอะไรทำอะไรในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสดีมากๆแล้วพอมาสุดท้ายเลย
ค่ะ
วันที่28กันยาค่ะคุณขา
ค่ะ
ดาวการงานที่มีดาวพฤหัสอยู่ตอนนี้เดินลงมาอยู่สู่พระนี่ในช่องการงานเดินมาสู่พระแล้วพฤหัสดวงนี้สัมพันธ์อะไรสัมพันธ์ลาภะมรณะสัมพันธ์สุภะสุภะเป็นเกษตรอยู่ด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
ทำให้ตัวคุณเองอ่ะความสุขสมหวังสมบูรณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นหลังวันที่28กันยาแล้วมาตบที่เดือนตุลาทำให้เหมือนมีอะไรไม่รู้อ่ะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา
คุณจะเปลี่ยนความคิดบางเรื่องที่คุณมันทำให้แบบผิดหวังหรือว่ารู้สึกไม่ดีคุณจะตัดสินใจตรงนั้นปลดปล่อยตรงนั้นได้แล้วก็รู้สึกโล่งขึ้นสบายใจมากขึ้น
นี่ไง นี่ไง แล้วในขณะเดียวกันมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเช่นสหัชชะเนี่ยสหัชชะเพื่อนคนที่คบกับคุณแล้วคุณรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคอ่ะคนนี้เลยอ่ะไม่โอเคเลยอยู่ดีๆคนคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้สึกอะไรทั้งนั้นใครไม่ดีตอนนี้จะไปเอง
เขาจะไปเองเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่บ้านตัวเองด้วย
ใช่ไงเราถึงบอกว่าใครไม่ดีตอนนี้จะไปเองเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรู้สึกอะไรไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำอะไรคุณไม่ได้มีหน้าที่ลงโทษใครหรือตัดสินใครอยู่กับตัวเองแล้วก็บางทีคนที่เราคิดว่าเขาอาจจะไม่โอเคปรากฏเฮ้ยไม่ใช่เขาดีก็ได้แล้วเขามาช่วยก็ได้
ใช่ ใช่ไง เขาดีกับเรา ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้นะเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพราะสุภาพเป็นเกษตรดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วที่สำคัญคือดึงดูดให้สิ่งดีๆออกไปเนี่ยตอนนี้มันจะเกิด
ไม่ใช่ให้สิ่งไม่ดีออกไป
ให้สิ่งไม่ดีออกไป เราจะดึงดูดให้สิ่งไม่ดีออกไปแต่จะเอาสิ่งดีๆเข้ามา
แล้วก็ผลักดันเอาสิ่งไม่ดีออกสิ่งดีเอาเข้า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ชนิดว่าเหมือนกับพลิกฝ่ามือการเปลี่ยนแปลงที่พลิกฝ่ามือเนี่ยไม่ต้องตกใจไม่ต้องรู้สึกหุยทำไมมันงุ้ยเนี่ยไม่ต้องรู้สึกอะไรเยอะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆแล้ว
อนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดี
ทำตัวให้ไปตามลมเมื่อตอนนี้ลมกำลังเปลี่ยนทิศพอลมเปลี่ยนทิศคุณก็จะเจอคนคนหนึ่งก็คือคุณนั่นแหละ <laughs> ที่อยู่ในเวลาเดิมแล้วที่เดิมแต่ลุคใหม่เปลี่ยนใหม่ความเจริญเข้ามาเต็มแน่นอน
มีพลังมากขึ้นเข้มแข็งทั้งกายและใจ
ใช่แล้วสังเกตไหมว่าเรื่องคู่นี่ไม่ขยี้เลยไม่ขยี้เยอะด้วย
ไม่สนใจ
หนึ่งไม่ได้สนใจกับสองไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะคู่คนที่ใช่จะอยู่กับเราในเวลาที่ใช่ส่วนคู่คนที่ไม่ใช่เขาจะออกไป
ใช่ บางคนอาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นที่คุณได้บางคนตัดสินใจเลิกลากันหรืออะไรกันในตัวคุณและรอบๆตัวคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด
อือฮึ ใช่
ไม่ต้องแปลกใจ
ไม่ต้องตกใจเพราะสุดท้ายถ้าลมสงบคลื่นสงบคนคนนั้นจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเอง
จะค่อยๆเดินมาเหมือนในหนังจีนเลยปะเดินมาช้าๆอย่างเงี้ย
<laughs> ก็นี่ไงคุณน้อยพอเขาลืมตาขึ้นมาเขาก็เจอพิมพ์นี่ทำไมคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงชนิดว่าพลิกฝ่ามือเลยทีเดียว
guideline ของเดือนนี้เป็นแบบนี้ดีแบบนี้แล้วปีหน้าเราเป็นแบบไหน
เป็นแบบนี้ค่ะ ตริง
ที่ฉันหันรอนี่ฉันรอฟัง sound effect ของคุณเพราะว่าแต่ละราศีนี่ไม่ซ้ำนะคะ อันนี้คือเตร่ง คนที่รอเข็มทิศดวงชะตาปี 2565 ค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
คุณสามารถสั่งจองได้แล้วแล้วคุณจะมีโอกาสได้ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์ฟรี1ครั้งด้วยนะคะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะกันยาแล้วคุณอ้อยคุณน่ะจะไม่ให้อะไรดิฉันกับสถานีโหราศาสตร์เลยเหรอ
จะให้อะไรดีอะ
นี่มันจะปลายปีแล้วนะคุณ ฮะ
คือไม่มีอะไรจะให้แล้วคือหมายความว่าตัวสลิมมีของเราหมดเกลี้ยงแล้ว
อ่า อ้าวทำไงล่ะทีนี้
หมดเกลี้ยงแล้วตอนนี้แล้วคนถามเข้ามาเยอะมากแล้วจะทำยังไงเพราะว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องโรคที่ระบาดกันทั่วไปซึ่งตอนนี้เราก็ทราบกันอยู่แต่ว่า
อืม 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 อืม
มีตัวใหม่
อ่า
SMD Fiber by Slim Me
อ่า
จริงๆจะขายราคาที่มันแพงกว่าเดิม
อืม
คือเมื่อก่อนเคยให้โปร1แถม2
ค่ะ
แต่ตอนนี้1แถม1
อืม
แต่ว่าคิดไปไปมาๆแล้วไหนๆก็ปลายปีแล้วให้เป็นของขวัญดีกว่าไหมเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนรู้สึกจิตใจไม่ค่อยโอเคแล้วเราจะทำยังไงให้เขาโอเคได้งั้นให้ของขวัญตรงนี้แล้วกันค่ะก็คือเป็น
อืม อ่ะ อืม
SMD Fiber by Slim Me ตัวใหม่เลยที่มันเข้มข้นมากขึ้นเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันมากขึ้น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการคุ้มกันจากข้างในป้องกันจากข้างในเลย
อื
ให้มันดีให้มันเสริมมากขึ้นแล้วตัวนี้นะคะคุณไม่ต้องเสียเงินซื้อวิตามินซีเพิ่มไม่ต้องเสียเงินซื้อคอลลาเจนกินเพิ่ม
ม อืม
คุณทานตัวนี้ตัวเดียวคุณได้ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อืมเป็นตัวใหม่ล่าสุดอืม
ตัวใหม่ล่าสุดพูดง่ายๆสารสกัดตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าสารสกัดจากเทือกเขาหิมาลัย
โอ้มาแล้วใช่ไหมของมาแล้วโอเค
อยู่ในนี้ค่ะอยู่ในนี้ค่ะฝนตกน้ำท่วมหิมะตกอะไรก็แล้วแต่ต้นไม้บริเวณนั้นตายหมด
อืม
ตัวนี้ไม่ตาย
อืม
แล้วเราเอาเนื้อเยื่อจากตรงนี้เอาสกัดจากตรงนี้มาใส่ในตัวนี้ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่คะโปรนี้
เริ่มเลย
อ่า
จริงๆอยากจะ เริ่มอ่ะสัก 7-8 วันแล้วก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้คือเอาเต็มที่ไปเลย
อืม
ซื้อ1แถม2เฉพาะสถานีโหราศาสตร์นะถ้าเกิดคนอื่น1แถม1 แต่ถ้าเกิดบอกว่ามาจากสถานีโหราศาสตร์
อืม
ให้ซื้อ1แถม2ให้ในราคาเดิมแต่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่
อืมถ้าบอกคุณอ้อยให้ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงธันวา
ไม่รู้จะถึงธันวาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจแต่เอาเป็นว่าเอาช่วงนี้ก่อนเพราะว่าอยากจะให้คุณแข็งแรงกันแล้วก็เราไม่มีตัวแทนจำหน่ายเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือ
อ่ะ อืม
Slim Me Thailand ผู้เดียวในประเทศไทยคุณจะซื้อได้จากที่นี่ที่เดียวค่ะ
อ่าโอเคค่ะยังไงก็ฝากคุณอ้อยด้วยแล้วก็ฝากสลิมมีด้วยเนี่ยลิงก์อยู่ตรงนี้เลยนะ
Okay.
ค่ะ @slimmeThailand
อืม ค่ะ
นะคะโอเคงั้นเราก็ไปกันเถอะ
ไปเถอะ
ไปกินสลิมมีกัน
ได้ค่ะ <laughs>
<laughs>